กองผสมสวนสนามประกอบไปด้วย ผู้บังคับกองผสมสวนสนามว่าที่ร้อยตรีวิเนศถนอมรักษา ผู้กำกับรักษาวิทหารจากวิทยาลัยเทคนิคยะลา เป็นผู้บังคับกองพันเป็นผู้บังคับ กองผสมสวนสนาม และประกอบด้วยฝ่ายอำนวยการ ผู้กำกับรักษาวิทหารวิรัตกองทองผู้กำกับรักษาวิทหารอำนาจคง ผู้กำกับรักษาวิทหารวิเลิศคงยศและผู้กำกับรักษาวิทหารมาโนชเอี่ยมเลิศ เป็นฝ่ายอำนวยการ ประจำกองผสมสวนสนาม เมื่อผู้บังคับกองผสมประทำพิธีสวนสนามผ่านท่านประธานในพิธีแล้วจะวิ่งเข้ามาประจำจุดเพื่อตรวจผลการสวนสนามร่วมกับท่านประธานในพิธี โดยต่อไปเป็นกองพันสวนสนามที่หนึ่งจัดจากนักศึกษาวิชาทหาร จากสถานศึกษาวิชาทหารจังหวัดยะลา ผู้กำกับนักศึกษาวิชาวิชาทหารวราทิพย์ โลหะวิจารณ์ จากโรงเรียนเทศบาล เป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามที่หนึ่ง ใช้ผ้าคลุมคอสีฟ้าเป็นสัญลักษณ์ ผู้กำกับนักศึกษาวิทหารสัญญาสังสและ เป็นผู้บังคับกองร้อยที่หนึ่ง ผู้กำกับนักศึกษาวิทหารฟาริด เมาะมะสะเอะ เป็นผู้บังคับกองร้อยที่สอง โดยต่อไป เป็นกองพันสวนสนามที่สองจัดกำลังพลจากนักศึกษาวิชาทหารสถานศึกษาวิชาทหารจังหวัดปัตตานี ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารนาเซอร์โตคายะ จากโรงเรียนสายบุรีอิสลามจากโรงเรียนพัฒนวิทยาเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามที่สอง ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารอับดุลเลาะห์ อาหะ เป็นผู้บังคับกองร้อยที่หนึ่ง ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารอับดุลบาเซงมานะ เป็นผู้บังคับกองร้อยที่สองใช้ผ้าคลุมคอ สีชมพูเป็นสัญลักษณ์ของหน่วย โดยต่อไปเป็นกองพันสวนสนามที่สามจัดจากนักศึกษาวิชาทหารสถานศึกษาวิชาทหาร จังหวัดนราธิวาส ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารเจษฎายารา เป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามที่สาม ผู้กำกับรักษาวิทหารอาราฟัตเจสู เป็นผู้บังคับกองร้อยที่หนึ่ง ผู้กำกับนักศึกษาวิทหารมาโนชอินเชื้อ เป็นผู้บังคับกองร้อยที่สอง ใช้ผ้าผูกคอสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์
Mana mana buka buka mama ah. Buka mama. Mana mama.
ครับขณะนี้กองพันสวนสนามที่สามได้กระทำพิธีสวนสนามผ่านท่านประธานในพิธีเป็นที่เรียบร้อย ผู้บังคับกองผสมจะได้นำกองผสมกลับเข้าประจำที่ ผู้บังคับกองพันสวนสนามแต่ละกองพันจะออกมา ควบคุมการปฏิบัติของกำลังพลภายในกองพัน